อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวนั่งบน
อร่อยไหมครับ
อร่อย
วันนี้เราจะมาไปเที่ยวกันนะครับ สัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกก็ดี
ทำไมยิ้มมาไม่ง่วงนอนเหรอครับ
ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งค่ะ แต่งหน้าจริงตีสองครึ่ง
สองครึ่ง
แล้วก็แต่งหน้า
แล้วนอนกี่ทุ่มครับ
นอนห้าทุ่มค่ะ
อืมผมนอนห้าทุ่มครึ่งตีห้าครึ่ง
แต่งหน้า
ไม่แต่ง
แต่งทำไมวะ
ครับครับครับผมผมตื่นห้าเอ่อตีห้าครึ่งครับแล้ว ไอ้เจ้าของช่องไม่จำเป็นนะครับ
กูนอนห้าทุ่มครึ่ง ตื่นตีห้าครึ่ง อาบน้ำ จริงๆกูตื่นตีห้าแล้วกูก็นอนต่ออีกครึ่งชั่วโมง แล้วกูก็ อาบน้ำตอนตีห้าครึ่ง แล้วก็นั่งเซ็ตผมอีกสองชั่วโมงกว่า ตายอยู่แต่ไม่ได้มองกล้องเลยเมื่อกี้เล่นแทงพูอยู่
ฟังเสียงค่ะ เราไปเที่ยวกันเถอะ
ฝุ่นเยอะไหมครับ
เสียงเป็นงี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ แสงเยอะมากเลย ไม่ อันนี้ถ่ายคลิป อย่าเพิ่งกล้องไม่โฟกัสมาแล้ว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  อุ้ยคู่รัก อันนี้กล้องนี้ก็ถ่ายคลิปนะ ไปกดด้วยนะ กูนี่แรงแปลก กินข้าวไหมน้อง ก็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  อร่อยป่ะอร่อยป่ะอร่อยป่ะ คุณนึกว่าแม่งมีชีวิตได้เลย กล้องไม่จับโฟกัสเลยโอเค มันไปแล้ว
เราเราไม่ได้อยู่พัทยานะฮะตอนนี้
เราเราเราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพนะฮะจะเห็นยักษ์สององค์
อ่ะ
ในอดีตสองตัวนี้เคยสู้กันนะครับใช่ครับมันเป็นศึก
อ๋อว่า
เอออันนี้อันนี้ไททันมหึมา อันนี้ไททันเกาะ
ร้อนไหมครับ
อัด vlog อีกแล้วเหรอครับอาร์ม
อะไรนะ
อัด vlog อีกแล้วเหรอ
ใช่
อัดวันนี้ลงวันไหนอะ
น่าจะอีกประมาณสองเดือนน่ะ
ร้อนไหมคะคุณตากล้อง
โคตรร้อนร้อนมาก
ภายนอกแบบนี้คิดว่ามีเครื่องเล่นอยู่จริงเหรอคะ
เอ่อ
ภายนอกแบบ
ผมเชื่อว่าเขามีพระ เราจะไปไหว้พระกันวันนี้
เลเจนด์สยามคือเลเจนด์สยามเพื่อน
อ่ะช่วยช่วยขยายความมากกว่านี้ได้ไหม
เลเจนด์สยามคือ park theme ไทยโบราณ
อ๋อ
ครับแบบมุ้ง นักกีฬาบาดเจ็บตรงไหนครับ
อันนี้คือ
เกลือ
เขาจะให้เรากินเกลือใช่ไหม
เอ่อไม่รู้
ไอ้เหี้ย ไหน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 คุณสีเป็นไงบ้าง
ยังยัง
อันนี้คือถ่ายลง YouTube หรอ
แน่นอนใช่ ทุกครั้ง
แข่ง
เฮ้ยเอามีช่องด้วยเหรอ เฮ้ยไหนไหนช่องอะไรครับ
ไม่บอก
อุ้ย สีสวยมาก
บริสุทธิ์ครับ
โอ้จานยอมมายัง
ยังไม่ทำอะไรเลย
มาเที่ยเยอะเลยเฮียมาโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะได้แตกต่างไงมันแตกต่างเห็นไหม
มันมีอยู่สาม มันจะแตกต่างไง
มากันเยอะเกิน
มันมีอยู่สองสีนะ
มันมีสองสีไง เราก็เลยต้องมัดลายที่มันไม่ใช่มันเป็นลายไงมันต้องเป็นลายเฉพาะตัว
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงนะเสีย
น่าจะเที่ยงแล้ว
ตอนนี้น่าจะเที่ยงแล้ว เรายังเพิ่งทำกิจกรรมเสร็จเรายังไม่ได้เดินเลย ตอนนี้เรารอที่จะไปเดินกันซึ่งน่าจะอีกนานกว่าเราจะได้ไปเดินนะคือแบตกล้องกูเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะถ้ากูยังถ่ายอย่างนี้อีกมันจะหมดแล้วเพราะงั้นเพราะงั้นเดี๋ยวเดินแล้วค่อยถ่ายแล้วกัน
พูดพร้อมกัน ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
ของมีค่า
เป็นของมีค่า
กิน
คุยมาเอาแค่นี้ แล้วแล้วแบตกล้องมันก็หมด แล้วกูก็อดถ่ายดีจริงๆ เอาเป็นว่ามีรูปอยู่ เดี๋ยวเอารูปตอนเล่นบางอย่างมาให้ดูตาอยากแบบเอารูปตอนเข้าบ้านไปสิงมากเลย แต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปอะเสียดายมากเลย ก็อันเนี้ยเครื่องแรก มันคือมันคล้ายๆไวกิ้ง ก็จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะ คือถ้าสารภาพตรงๆนะ ขึ้นไปอ่ะ พูดเลยว่ามันไม่เท่ากับอีกที่หนึ่งแน่ๆ อันนั้นคือเล่นทีมแม่งแทบจะตีลังกา เก้าสิบ องศา แต่ว่าลงมานี่คือแทบอ้วก <laughs> ก็คือถ้าดูหน้าเพื่อนผมแต่ละคนอ่านั่นอ่ะหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน แม่งยังไม่ไหวกันแล้ว